หลายคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะแฟรนไชส์เวลาเข้าไปทำมันจะน่ากลัวหรือเปล่ามันจะประสบความสำเร็จไหม
อืม
จะถูกทิ้งไหมนะฮะ ในฐานะที่เราสัมผัสกับวงการแฟรนไชส์มาก่อน
ครับ
เป็นยังไงฮะเส้นทางชีวิตของเรา
คือการทำแฟรนไชส์ในส่วนใหญ่นะครับบริษัทเองเนี่ยจะตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคก็คือว่าถ้าผู้บริโภคเนี่ย มีความพร้อมอยู่แล้วเขาไม่มาซื้อแฟรนไชส์เรา นั่นหมายความว่าบริษัทเราต้องตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องของความพร้อมทุกอย่าง
อืม ครับ
บริษัทต้องตอบโจทย์ลูกค้าคือลูกค้าเดินเข้ามาถือเงินก้อนหนึ่งลูกค้าต้องพร้อมขายทันที เพราะฉะนั้นบริษัทจะต้องเตรียมความพร้อมทำการบ้านให้ดีที่สุด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าบ้านหรือว่าหลังบ้านนะครับ
ครับครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการขายแล้วพอขายเสร็จนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องของการ service ละ
อืมครับครับ
อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็บริษัทเราจะให้ความสำคัญเรื่องการ service ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเราจะมีทีมที่เป็นเราเรียกว่าฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์เนี่ยคอยดูแลลูกค้าหลังการขาย
ครับครับ
อู้นี่เขารู้
นะครับ
ครับ
ลึกนะเพราะว่าอยู่ในวงการของธุรกิจแฟรนไชส์มานาน
นะครับ ครับ
กี่ปีครับ
ใช่ไหมคะ
อ่าประสบการณ์แฟรนไชส์สามปีครับ
อ๋อ อยู่ในวงการแฟรนีไชส์
สามป
ครับ
สามปี